Test ระบบแอร์ ไฮเออร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน BTU น้ำยา อาร์ สามสิบสอง ตัวใหม่ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา ตามรีโมท วัดอุณหภูมิหน้าคอยล์เย็นได้ สิบสาม องศา ที่รีโมทตั้งไว้ ยี่สิบห้า องศา น้ำยาแอร์ได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ น้ำยา อาร์ สามสิบสอง กระแสได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด แอร์ สี่ ปีกว่า ประกันเหลืออีกเกือบปี แอร์เย็นมาก น้ำใสไหลโจ๊กโจ๊ก